บักโมแพง อ้าวคนพ่วงเลยห่อนซ้ำ อุ้ย คน ชำนาญการ โอ้บ่แม่นเด้นี่เนาะห้าหกโลได้ดีเลยเนาะ ห้าหกโล มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย สิพามาเบิ่งเพิ่นเก็บบักโม่ขาย
มันติดก่อนมันเลยติดก่อน
ไข่เนาะปีนี้บักโม่แพงเนาะ บักโม่แพง
โอ้ยถือดักถือดักมัน
เออเออ โอ้โห คือเบาแท้ว่าบักโม่แหม <laughs> สิได้น้ำหนักบ่เนาะคือเบาแท้เนาะ <laughs> เฮ้ยหน่วยเน่าก็มีพี่น้องเก็บแต่เสียดายนะ หน่วยเน่าก็มี พุ่นน่ะ แห้งก็แห้งรอก็รอพุ่นน่ะไป
น้องหลาย
โอ้ยคักแน่เนาะ เออ ของของเจ้าได้เก็บแล้วบ่แม่จัน จะปลูกอยู่ไส อ๋อ หัวก็บ่ใส่เพิ่นนั่น โอ้ยจะมันบ่ฮ้อนซะ อ้าวคนพ่วงเลยฮ้อนซ้ำ
มันท่วงฮ้อนซ้ำ
ว่าไปซั่นละตลกตะแลง โอ้ย คักแน่อีหลีเด้ผู้แบกบักโม่ก็ได้
ไปเดียวไปเดียว ประมาณนี้แห้งดู ไปว่าบ่ดี กินมื้อนี้มากินบ่ตอแล่นเดียว
ของของเจ้าได้เก็บแล้วบ่แม่จัน จะปลูกอยู่ไส อ๋อ
เป็นไว้ซ้ำกันก็จะเสียงนี่เสา ไปบอกมึงใส่เสียรุ่นนี้มามันบ่
เอาตัวซื้อไปกินซื้อ
ขายคนนี้
โอ้มาขาย
มาขายเพิ่นแน่เนี่ย
ไปกินดอก
คนมาซื้อไปกิน เจ้ามาหยังเจ้ามาเฮ็ดมันบ่
เออผมมาปลูกมัน
อ๋อ คนมาปลูกมัน
ลองมันแล้ว นั่นนู่นนั่นนี่ป่ะ
ใหญ่ๆนี่
พอเวลาหาที่
หน่วยละจักโลเนาะหงสามสี่โลพุ่นเด้เนาะ โอ้ โอ้บ่แม่นเด้นี่เนาะห้าหกโลได้ดีเลยเนาะ ห้าหกโล เป็นได้บักโม่ แดงใจไว นี่ลำเลียงขึ้นรถคันนั้น
ไม่กล้าปลูก
ย่ามเวลาลูกเบิดเงิน
บักโม่เป็นราคาบ่เนาะพ่อค้าปีนี้
ไม่กล้าปลูก
ปีนี้ราคาดีครับ
กลัวรวย
ปีนี้ราคาดี
กลัวรวยกลัวรวย
โอ้
ปีนี้ราคาดีครับ
มังหันบ่ดีเนาะ
บางหันบ่ดีครับแตงออกหลาย
อืม ทีนี้แตงบ่ใครมีแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ก็เลยสิดี โอ้บักแตงก็มีแตัวหน่วยงามๆเนาะ
แตงลูกสวยครับ
สวยอีหลีสวยอีหลีบักปลูกใส่ขี้หินมันหลงงามคัก ขี้หิน
ปลูกใส่หินแห่ครับ
หินแห่เนาะมันมักหินแห่เนาะ อุ้ย คน ทำนานการ ตบกะเก่ง ผู้คนตบ ตบขัด หน่วยสุกหน่วยบ่สุก หน่วยไก่สิสุกเอาขึ้นรถคันนั้น หน่วยบ่ทันสุกเอาเอาแยกไปไว้พี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมัดซื้อบักโม่บัดนี้ บักโม่ขนขึ้นรถเต็มรถละ ในสวนเพิ่นก็อื้อซ่า เยอะแยะ เก็บมือเดียวนี่แม่นบ่ เก็บมือเดียวซะก่อนบ่
จักสามสี่มื้อแล้วนะ
เก็บอยู่นี่จนสามสี่มื้อ
พูดถึงเก็บจักสามสี่มื้อจังสิเก็บอีก
โอ้เก็บมือนี่มือมือเดียวแล้วก็อีกสามสี่มือจังสิเก็บอีก ผู้ใดกำลังเตรียมตัวสิเอารถมาแก่กับเฝ้ามาเด้ออีกสามสี่มือสิได้เก็บอีกอยู่
ทำนี่เนาะ
โอ้ยหน่วยละเท่าไหร่นั่นจักโลเนี่ย
ห้า
ห้าโลโลละจักบาท
โลละบาทเท่า
สามร้อยครับ
ฮะ โลละสามร้อย
เจ็ดบาท
โอ้โลละเจ็ดบาท
ขายน้อยได้น้อยขายหลายได้หลาย
เจ็ดบาท ห้าโลบ่ หก เจ็ดห้าสาม
ราคาส่งเลยนี่
เออสามห้าหน่วยละสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทประมาณนี้แหละ ราคาส่งราคาส่ง อืม หน่วยนี้ประมาณสี่โล
ว่าบ่มีหนอนมันยังหลัก
สี่โลกลัวๆ แต่ว่ามีโลมีหลายกว่านี้อยู่มีหน่วยใหญ่กว่านี้อยู่ หาหกโลพุ่นละ
สี่บ่
สี่โลกลัวๆ <laughs> สี่โล บ่พอเคือง หน่วยนี้หน่วยใหญ่คัก ออกจากสวนก็โลละเจ็ดแปดบาท